และนี่คือผู้โชคดีนะครับที่ได้รับของรางวัลจากทางรายการของเรานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ช่วง It's Inside ไอ ที สนับสนุนโดย Solus Touch Health and Touch Fun Fila สยามโฟน ดอท คอม เดลี่กิสโม ดอท ที วี
เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer Mixtag เทคโนโลยีแห่งปี สองพันสิบสอง
Time Force Ultimate Concept Watches.
ลิสต์สินค้าไอทีที่หนูนาไลค์
กลับเข้าสู่รายการ It's ไอ ที เพราะว่า ไอ ที คือความมัน เอาละค่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนนะคะว่า ไอ ที เนี่ยหรือว่าเรื่องของเทคโนโลยีคนมักจะชอบเรียกอะไรให้มันยากๆจะมีศัพท์แสง ก็เหมือนวงการการแพทย์หรือวงการรถยนต์มันก็จะต้องมีศัพท์แสงอยู่บ้างละค่ะ แล้ววันนี้สิขอแนะนำเรื่องของ Cloud Computing พูดง่ายๆว่า Cloud Computing หรือว่าระบบการทำงานที่อยู่บนก้อนเมฆนั้น มันแตกต่างยังไงทำไมต้องเรียกให้ยากด้วย ง่ายมากๆเลยค่ะ ไปดูกันดีกว่านะคะว่าวันนี้ซีให้คำจำกัดความคำว่า Cloud Computing อย่างไรบ้างค่ะ
Cloud Computing หรือกลุ่มเมฆคอมพิวเตอร์ที่ซีว่าเนี่ยเป็นแนวคิดด้านบริการที่เชื่อมโยงกันโดยคอมพิวเตอร์ต่างๆ ที่ทำงานร่วมกัน ซึ่งอาจตั้งอยู่ห้องเดียวกันหรือคนละที่ก็ได้ โดยระบบจะทำการรวบรวมทรัพยากรบนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มีอยู่มากมายทั้งใกล้และไกล ให้เป็นทรัพยากรในเครือข่ายขนาดใหญ่ไว้ด้วยกันค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปสนใจหรอกค่ะว่าทรัพยากรที่ใช้อยู่มาจากที่ไหนหรือทำงานยังไง เพียงแค่ระบุความต้องการไปยังซอฟต์แวร์ของระบบ Cloud Computing ซอฟต์แวร์จะร้องขอให้ระบบจัดสรรทรัพยากรและบริการให้ตรงกับความต้องการผู้ใช้ โดยระบบสามารถเพิ่มและลดจำนวนของทรัพยากร รวมถึงเสนอบริการให้พอเหมาะกับความต้องการผู้ใช้ตลอดเวลา ดังนั้นเราจะมองเห็นเป็นเพียงบริการที่ทำหน้าที่เหมือนซอฟต์แวร์ที่ทำงานตามความต้องการของเรา โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทราบถึงทรัพยากรที่แท้จริงเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ถูกจัดการยังไง หรือถูกเก็บอยู่ไหนซีอธิบายง่ายๆ ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรสักอย่าง ก็ต้องมีการเก็บข้อมูลลูกค้าขนาดเยอะ ที่ต้องลงทุนซื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาดูแล ไหนจะค่าอุปกรณ์ติดตั้งเนื้อที่ในการวาง แล้วก็ยังต้องซื้อระบบปฏิบัติการซอฟต์แวร์อีกเยอะ แต่ละตัวก็มีลิขสิทธิ์แพงๆทั้งนั้น ไหนจะค่าระบบ ค่าอัปเกรด ค่า management ดูแลค่าไฟ และเมื่อระบบถูกใช้งานเราก็ย่อมต้องบำรุงซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆ ฟังดูแล้วจำนวนเงินไม่น้อยเลยเลยค่ะ ที่ต้องจ่ายไปกับระบบ ไอ ที ที่เราต้องการ แต่ถ้าเราใช้ระบบ Cloud Computing ทุกสิ่งที่จำเป็นในระบบ ไอ ที ก็มีอยู่ในนี้หมดแล้ว ผ่านผู้ให้บริการต่างๆ เช่น Google Docs ที่ผู้ให้บริการสามารถใช้โปรแกรมจัดการเอกสาร โดยไม่ต้องทำการติดตั้ง หรือจะเป็น Amazon เอส ทรี ซึ่งเปรียบเสมือนการบริการเซิร์ฟเวอร์สำหรับการทำงานและประมวลผลข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต โดยที่เราเป็นเพียงผู้ใช้แค่อัปโหลดข้อมูลฮาร์ดดิสก์ขึ้นสู่ระบบ Amazon โดยเจ้าระบบก้อนเมฆก็ทำการเก็บข้อมูล ผู้ให้บริการระบบ Cloud Computing เยอะเลยค่ะ มีหลายเจ้า และขั้นตอนวิธีการใช้งานก็ง่ายๆ แค่เปิดเว็บเบราว์เซอร์ทำการล็อกอิน ไม่ต้องมีคนดูแล จะอัปเกรดซอฟต์แวร์ หรือซ่อมแซมระบบ ก็เป็นหน้าที่ของผู้ให้บริการเท่านั้นเอง หน้าที่เราก็แค่เลือกใช้ ส่วนค่าใช้จ่าย ตามปริมาณในการใช้งานของเรา ใช้มากจ่ายมาก ใช้น้อยจ่ายน้อย ในส่วนของการเก็บฐานข้อมูล เราจะสงสัยว่ามันต่างจากการเช่าเซิร์ฟเวอร์ยังไง ในเมื่อเราก็ต้องเสียเงินเหมือนกัน เจ้า Cloud Computing นี้ไม่ได้ทำงานโดยคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะ แต่เป็นกลุ่มของคอมพิวเตอร์ที่ทำงานเชื่อมโยงกัน ข้อดีของ Cloud ก็เลยเป็นระบบที่มีความเป็นกลุ่ม ความยืดหยุ่นสูง รับภาระการทำงานหนักๆได้ ระบบ Cloud มีการกระจายการทำงานไปยังเซิร์ฟเวอร์อื่นๆในอัตราเท่ากันค่ะ ดังนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงว่าระบบจะล่ม ซึ่งต่อไป Cloud Computing จะทำให้เทรนด์เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันเราเปลี่ยนไป ไม่แน่วันข้างหน้า เครื่องคอมพิวเตอร์เราอาจเหลือแค่เบราว์เซอร์เพียงโปรแกรมเดียว และระบบปฏิบัติการที่เราใช้งาน ก็อาจจะย้ายไปประมวลผลผ่านเครือข่าย Cloud ซึ่งเมื่อนั้นทุกอย่างที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน จะเข้าสู่คำว่าออนไลน์อย่างสมบูรณ์
เห็นไหมล่ะ เรื่องของ Cloud Computing เนี่ยไม่ยากเลยค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็ต้องมีศัพท์เฉพาะทางบ้างในการเรียกอะไรแบบนี้จะได้เข้าใจกันเลยด้วยคำพูดนี้วันหลังที่พูดคำว่า Cloud Computing หวังว่าหลายคนอาจจะรู้เรื่องแล้วนะ ถ้าใครยังไม่รู้เรื่องก็ไปดูย้อนหลังเอาละกันนะคะ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอ ที แฟนส์ แล้วก็เว็บไซต์ สยามโฟน ดอท คอม ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวซีขอพักสักครู่แล้วช่วงหน้าให้ มิสเตอร์ Snooker พาคุณผู้ชมไปดูดีกว่าว่าเขามีเรื่องอะไรเด็ดๆมานำเหนอ แป๊บเดียวค่ะ สนับสนุนโดย Solus Touch Health and Touch Fun Fila สยามโฟน ดอท คอม เดลี่กิสโม ดอท ที วี
เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer Mixtag เทคโนโลยีแห่งปี สองพันสิบสอง
Time Force Ultimate Concept Watches.
List สินค้าไอทีที่หนูนาไลค์ และนี่คือผู้โชคดีนะครับที่ได้รับของรางวัลจากทางรายการของเรานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว